เรื่องการ
ที่โรงแรมเรือรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดตรัง นายบุญส่งน้อยโสพลกรรมการการเลือกตั้ง
หรือไต่สวนของกกต
ด้านกิจการสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัย
เป็นบางประการ
เปิดการสัมมนาเชิงวิชาการ
ผู้ที่การเลือกตั้งเอาทุกคนเราไป
เรื่องปัญหาการเลือกตั้งท้องถิ่นและการดำเนินคดี
อันนี้มันเป็นเรื่องหลักการรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งหมดครับว่า
ซึ่งมีผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
เสนอที่ท่านทราบ
หัวหน้างานสืบสวนสอบสวน
ท้องถิ่น
พนักงานสืบสวนสอบสวน
ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์
ท้องถิ่นจังหวัดปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ประจำสำนัก
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้รวมกว่าสองร้อยคน
จริงสำหรับผู้ที่มาจากไกลๆนะครับเราทุกท่านที่ร่วมประชุมในวันนี้
เพื่อระดมสมองร่วมกันระหว่างผู้บริหาร และพนักงานสืบสวนสอบสวนทั้งจากส่วนกลาง
กฎหมายท้องถิ่นเรามีหลายฉบับ
ส่วนภูมิภาค
ปปช
และส่วนท้องถิ่น เพื่อรับทราบปัญหาข้อเท็จจริงและอุปสรรคเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นและการดำเนินคดี
วันนี้ท่านมาพูดกับพวกเราในช่วงบ่าย ปปช ใช้ระบบไต่สวนมานาน
ตลอดจนข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบในการปฏิบัติงาน
ถ้าเรายังใช้ระบบสืบสวนเหมือนเดิม
รวมทั้งแก้ไข
ศาลใช้ระบบ
วิชาการเรื่องปัญหาการ
กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตและเที่ยงธรรม
เลือกตั้งท้องถิ่น และการดำเนินคดี และบรรยายพิเศษ
บูรณาการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตในการเลือกตั้งระดับต่างๆ
ตามที่กรุณาจะทบทวนต่อไปครับ
โดยมีวิทยากร
แล้วก็เรียนท่านทุกท่านว่า
ผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายหน่วยงานเข้าร่วมแสดงความเห็นและบรรยาย
การประชุมเชิงวิชาการลักษณะอย่างนี้เนี่ย ในอนาคตตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยปปชก็ดีกกตก็ดีตรวจการแผ่นดินก็ดีเนี่ย ต้องทำงานร่วมกัน อาจจะไปสอบสวนด้วยกันส่งข้อมูลให้แก่กัน ในการปราบปรามการทุจริตการเลือกตั้ง อันนี้เป็นหลักการของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่จะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน
ทั้งนี้จากการสัมมนาครั้งนี้จะส่งผลให้บุคลากรที่ปฏิบัติงานตั้งแต่ชั้นการสืบสวนสอบสวนทุกระดับ จะมีความเชี่ยวชาญในการใช้กฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสามารถนำปัญหาที่เกิดจากการบังคับใช้กฎหมาย
ในภูมิภาคอื่นๆด้วย
หรือการปฏิบัติงานในข้อเท็จจริง มาปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุดต่อไปด้วย ทีมข่าวศูนย์ข่าวภาคใต้ สำนักข่าวไทย อสมท
มีหน้าที่จัดการเลือกตั้ง
รายงาน